ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหกจากสถานีสุไหงโกลกและบาดังเบซาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับถ่ายกลางแจ้งเลยวันนี้ โอเคมาละนะครับ คิว เอส วาย นะครับหมายเลข ห้าสองสี่สองนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามแปดและสี่สิบหก รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกและประดังเบซา จุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอเค ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ